Mind&Nat
ก่อนจะไปชมคลิปพี่มายกับพี่นัทมีกิจกรรมดีๆ ถ้าหากน้องๆ กดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ในเดือนนั้นๆ จะมีโอกาสลุ้นรับทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทเดือนละ หนึ่ง รางวัล ถ้าหากน้องๆ กดไลค์และคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ไปดูกันเลย ถ้าหากใครใจดีก็อย่าลืมกดติดตามพี่มายกับพี่นัทด้วยนะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Among Us นั่นเอง ซึ่งในขณะนี้ตัวพี่มายเนี่ยคือตัวที่มีนกฟลามิงโกอยู่บนหัวนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะเป็นตัวสีฟ้า
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาตามล่าหาคนร้ายกันดูซิว่าเราจะจับคนร้ายกันได้หรือเปล่า
อืม ว่าแต่ใครจะเป็นคนร้ายเนี่ย ในนี้มีคนร้ายอยู่หนึ่งคนน่ะ
ใช่แล้ว
เราต้องพยายามไม่เป็นคนที่ถูกฆ่า
เฮ้ยเกมเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าใครใจดีฝากกดไลค์ให้ก่อนเลยนะครับ โอ้ยจุ๊ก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  ดูซิว่าวันนี้พี่มายจะจับคนร้ายได้หรือเปล่า
เฮ้ยเกมเริ่มแล้วนะทุกคน
เฮ้ย โหดูสองสองคนนี้ดิ ตัวเขียวเนี่ยเขียวแก่กับเขียวอ่อน ไปไหนแล้วเนี่ยใส่ชุดเดียวกันเลยอะ่ะ เฮ้ยตอนนี้เราต้องอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมพี่มาย
เราเราต้องอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะคะพี่นัท
ใช่ไม่ให้ไม่ให้ทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เราไปกันเป็นกลุ่มแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยในนี้
แต่ว่าเราอย่าอย่าซ้อนอย่าซ้อนกันนะครับถ้าเกิดซ้อนกันเนี่ยคือฆาตกรก็จะฆ่า
เราจะโดนฆ่าโดยไม่รู้ตัว
ใช่แล้ว พี่ไป
เฮ้ย
ยังไงดีพี่ไมค์
เฮ้ย ไม่แน่ในนี้ สีเหลืองสีเขียวอาจจะไม่ใช่ฆาตกรก็ได้นะเพราะว่าอยู่กับเราเลยอะ
ใช่ใช่ ใช่พี่นัทคิดว่าสีเหลืองไม่ใช่ฆาตกรชัวร์เลย
แต่ทำไมสีดำนี่แบบตามจัง เอ๊ะสีดำดูมีพิรุษนะพี่นัท
เฮ้ยเราต้องอยู่ใกล้ๆกันพี่ไมค์
เฮ้ยทำไม เฮ้ยเฮ้ยพี่นัทพี่นัทพี่หมายว่าสีดำวิ่งตามแล้วอะ
เฮ้ยสีดำนี้สีดำนี้น่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยพี่นัทเร็วไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อน
เฮ้ยทำไมตามมาตามแต่เราเลยพี่นัท
ชัวร์เลยสีดำแน่นอนเลย
นิ่งไปแล้ว
นิ่งไปแล้วครับตอนนี้ทุกคนกำลังกลัว
ทุก ใช่เฮ้ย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 สีดำดูมีปฏิกิริยา
เฮ้ยเอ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 ้ยอะไรอะไรอะไรอย่าเนียนอย่าเนียน
โอ้ย เอ้ยน่ะสีดำพยายาม้แบบซ้อนตัวกับทุกคนเลยอ่ะ
เอ้ยเอ ย น่ากลัวเฮ้ยสีดำตามมา
ว้ายเราโดนตามเราโดนตาม เฮ้ยเฮ้ยจะมีคนตายไหม
เกมนี้น่ากลัวมากครับจริงๆคือเราต้องทำ quest ด้วยนะแต่ว่าทำไมพี่ไมค์ถึงไม่ทำเนี่ย
เฮ้ยสีดำมาอีกแล้ว เราเราตอนนี้เรากำลังพะวงกับสีดำอยู่อ่ะพี่นัท
แต่ว่าแต่สีเขียวทำไมทำ quest นานจังเลยพี่ใหม่
นั่นสิ
เนียนปะเนี่ย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วสีดำตาม
ว่าแต่สีดำ สีดำนี่คืออะไรอะทำไมตามเราตลอดเลยอะพี่นัท้
เอ ยเอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ย
สีดำชัวร์เลยสีดำชัวร์เลย
อุ้ยมัน อุ้ยพี่นัทเราทุนล่อมาแยกกับคนอื่นแล้วนะมีแต่สีดำตามเรามาแล้วอะ
ทำไงเดีย
ว้า
เอ้
ย
ยสีดำตามเราอะสีดำพี่ไมค์คิดว่าสีดำปะ
อุ้ย เร็ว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 หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วก่อนที่มันจะ พี่หมายว่าสีดำเดินตามขนาดเนี้ย โอ้ยเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้วโอ้ยรู้สึกปลอดภัย
นี่ไงเราเจอเพื่อนแล้ว เราเจอเพื่อนแล้ว
ทำไมสีดำตามแต่เราอ่ะ มันรู้จักเรามาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ใช่เราเพิ่งเล่นตาแรกดิพี่ใหม่
สีดำ
หรือว่าหรือว่าสีดำคิดว่าเราเป็นเราเราเป็นนี่ด้วย impostor ด้วย
อ๋อเราเป็นมิตรกันเราเป็นเพื่อน
ชัวร์เลย
นิ่ง นิ่งกันหมด
ตอนนี้เรากำลังกังวล
เอ้ย
พี่นัทว่าสีดำไม่น่าใช่นะพี่ไม้สีดำอาจจะกังวลเราด้วยคิดว่าเราเป็น
จริงเหรอ
impostor ด้วย
เราก็คิดว่าสีดำเป็น
ปวดมากเลยเนี่ย เรามาลองใจดูไหมว่าแบบสีไหนเป็นด้วยการทำ quest
อ่า ถ้าเราหยุดทำ quest อยู่ แล้วเราโดนฆ่าตาย
ก็แสดงว่าสีดำชัวร์เลยนี่ตอนนี้สีฟ้าอยู่กับเรา
เฮ้
สีฟ้า
ย
สีฟ้าแทงเราแล้ว สีฟ้าแทงเรา
โอ้โห
อุตส่าห์เชื่ออุตส่าห์ไม่เชื่อใจสีดำ
พี่นัท งั้นพี่ไม้ว่าสีดำก็คงคิดว่าเราเป็นมิตรแหละ
ตอนนี้เรากลายเป็นผีเราอาฆาตแล้วเราอาฆาตไหนสีฟ้าไปไหนแล้ว
อืม ตอนนี้เราก็จะเห็นหมดแล้วนะว่า ใครเป็นอะไรกันมั่ง ไปไหนกันแล้ว
ไหนอะ
หาย
สีฟ้าไปไหนแล้วสีฟ้าฆ่าเราใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่สีฟ้า หายไปไหนกันหมดแล้วอ่ะพี่นัท
แล้วไม่มีใครเจอศพเราเลยเหรอ
ทุกคนหายตัวไปหมดแล้วอ่ะ
ดูศพเราดิเหลือแต่กระดูกเลย
โอ้ย
พี่ไม้
ศพเราอยู่แบบในซอกลับๆ ไม่มีใครรู้ว่าเราตายอ่ะ
อุตส่าห์เดินหนีสีดำตั้งนานอ่ะโอ้ยสีเหลืองไปเจอศพเราหน่อย พี่ไม้จะไม่มีใครเจอศพเราเลยเหรอ
โอ้ยเราเป็นผีล่องลอยไม่มีใครเห็นเราแล้วอ่ะ
<laughs> ทุกคนต่างทำ quest กัน สีเขียวสีเขียวเจอศพ
เฮ้ยสีเขียวจะไปเจอเราไหม
สีเขียวเจอศพเราแล้ว
สีเขียวเอ้ย
สีเขียวรายงานแล้ว
โห
อุ้ยตายสามคนแล้วตอนเนี้ย
เจ้าสีฟ้า จะมี
เนียนมาก
จะมีใครวัวสีฟ้าไหมเนี่ย
สีฟ้า สีฟ้า sky blue นี่ไงแต่เป็นคนเป็นผีไม่สามารถไม่สามารถบอกได้นะคนอื่นจะไม่เห็น
ใช่ เป็นผีพูดไม่ได้
นี่ไงสีดำบอก light blue สีดำบอก light blue ดูที่มีคนโหวต
สีดำ
light blue หรือเปล่า
สีดำเพื่อนของเราที่เราเข้าใจผิดไป
ใช่ ขอโทษด้วยนะสีดำโหวตแล้ว เอาแล้ว
อ่า เราจะได้รู้กันแล้วว่าสีฟ้าเป็นหรือเปล่าซึ่งเป็นแน่นอนเพราะมันฆ่าเรา
สีฟ้าเป็นแน่นอน เพราะเพราะฆ่าเรา เรียบร้อยเกมนี้
เย่
เย่ดีใจไหม
อ่า
ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่
ตายก่อนน่ะไม่ค่อยดีใจเลยอ่ะ เป็นผี ตอนนี้นะพี่มาเป็นตัวสีเขียวแล้ว
อุ้ยทำไมตานี้พี่ไม้วิ่งเร็วจังอะ
อุ้ยรอบนี้เกมเร็วจังเลยอ่ะ
โอ้ยตอนนี้เราเป็น crewmate นะครับคือเป็นเพื่อนร่วมทีมคนอื่น
เฮ้ย เราต้องเกาะกลุ่ม เราต้องเกาะกลุ่มนะ
ใช่เราลองมาเดาดูซิว่าสีอะไร
รอบแรกเราเดาผิดไปแล้ว
สีฟ้าสีขาวหรือเปล่าเนียนเนียนทำ
เฮ้ย สีขาว
quest แน่เลย
ไปหยุดนิ่งอยู่ตัวเดียว เฮ้ย ห้องนี้มีเพื่อน เราไปทำ quest กับเขาด้วยสิ เฮ้ย quest นี้ให้ทำอะไรอ่ะ ทำไมทำ quest กันนานจัง
ทำไมสีขาวทำ quest นานจังอะ
เออ สีขาวทำ quest นานทุกที่เลยอ่ะ
สีขาวเนียนมากเลย
เอ๊ะ เราไปกับเพื่อนดีกว่าไหม เฮ้ยสีน้ำตาลสีน้ำตาลดูไม่เป็น
ไปกับตัวนี้ดีกว่า
ดูไม่มีพิษมีภัยนะพี่นัท
ใช่เพราะว่าถ้าสีน้ำตาลเป็น impostor สีน้ำตาลฆ่าเราแล้ว
พี่หมายว่าตอนนี้สีน้ำตาลอ่ะกำลังกังวลแล้วว่าเราเป็น เป็นหรือเปล่า เดินตามอย่างเดียวเลย เอ๊ะ
เสียตาลหยุดนิ่ง
เอ๊ะ
เราไว้ใจเสียมตาลแล้วนะครับตอนนี้
เรามีเพื่อนแล้ว เขาชื่อคาโกบิ คาโกบิ
คาโคบิไปด้วย
ไปด้วยจ้า
พี่ไม้ตามไปเลยพี่ไม้
เพื่อนน่าจะกลัวเรานะพี่นัท เฮ้ย
เอาแล้ว
อ้าว พี่นัท
ตายห้องเดิมเลยสองสองครั้งแล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้รอบนี้อุตส่าห์ไว้ใจเพื่อนทำอย่างนี้ได้ยังไง
สีน้ำตาลนายเป็นคนร้ายเร็วจริงๆเลยนายเป็นคนไม่ดี
อืม เพื่อน
เราจะตามสีน้ำตาลพี่ไม้ตามสีน้ำตาลเร็ว
เพื่อนช่วยมาเจอศพเราหน่อย
จองจองล้างจองผลาญสีน้ำตาล
โอ้ยมีคนเจอศพเราแล้ว
มีคนเจอศพแล้วแล้วนะครับตอนนี้
จะมีใครเห็นไหมว่าสีน้ำตาลเป็นคนทำ
แว สีดำบอกที่ไหน สีดำถาม navigation ที่ห้องนำที่ห้องนำทาง
อืม สีน้ำเงินเป็นคนเจอเราอ่ะ
สีน้ำเงินเป็นคนเจอเรานะครับตอนนี้
จะมีใครรู้มั้งเนี่ย
เขาโหวตใครอะเขายังไม่พูดเลยอยู่ๆเขาก็โหวตกันแล้ว
Orange
I was in cafeteria สีดำบอกอยู่ในโรงโรงอาหาร สีน้ำเงินบอกสีส้มแน่นอนแต่ไม่ใช่นะสีน้ำตาล นี่ไง I was I was I oxygen <laughs> เขาบอกว่าเขาอยู่ในห้องออกซิเจน
เอ้ย ไม่มีใคร
เขาโกหก
ไม่มีใครบอกสีน้ำตาลเลยอ่ะ
สีน้ำตาลโกหกสีน้ำตาลบอกให้ skip ไปเลื่อนผ่านไป
อือหือ ว่าแต่ทำไมเรา
สีเหลืองบอกว่าสีม่วงและสีแดงไม่รู้อะไรเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ยังไง
เฮ้ย มีคนโหวตน้ำตาลสองคนอ่ะ
ไม่มีใครโดน
ไม่มีใครออก
เออไม่มีใครโดนออกอ่ะโอ้ย
หืม เราเป็นผีต่อไป
เรา เรา เราจะจองล้างจองผลาญสีน้ำตาลใช่ไหมพี่ใหม่
เราจะไปตามดูว่าสีน้ำตาลมันจะฆ่าใครต่อ
นี่ไงมันตามสีเหลืองสีน้ำตาล
นี่ เราจะดูพฤติกรรมของสีน้ำตาล
เร็วจริงเลย
สีขาวแล้วก็ขอโทษนะ เราเข้าใจผิดไปแล้ว
ใช่โอ้ทำไมเราซวยสองรอบแล้วพี่ใหม่
ใช่
เราจะเป็นผีจองล้างจองผลาญเราทำ quest เราทำ quest ให้คนอื่น
<laughs> เราทำได้เหรอ ตายไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
สีเหลืองสีเหลืองไหมสีเหลืองหนีไป
เหลืองระวัง เหลืองระวัง
นี่ยืนเนียนเชียวเนี่ย
อือหือ ทำเนียน ทำเนียนจนเราเข้าใจผิดอ่ะ
เนียนว่าตัวเองทำ quest ได้ใช่ สีเหลืองตายชัวร์เลยเดี๋ยว
เหลือง เฮ้ย ทำไมมันไม่ทำอะไรสี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือง
เอาแล้ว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  เราต้องจองล้างจองผลาญเขาครับ
ไหน มันจะทำอะไรต่อ เฮ้ย เหลือง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด
พี่หมายว่ามันกำลังสร้างความไว้ใจ
เรียบร้อยสีเหลืองตายแน่นอน
โอ้ไม่
สีเหลืองตายไม่
มันกำลังสร้างความไว้ใจให้สีเหลืองอะพี่หมายว่า
ใช่ใช่ใช่พี่นัทคิดว่าไง
เหมือนที่มันสร้างความไว้ใจให้เรา
ใช่แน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 ่
อืม ทำเนียน ทำเนียน
นั่นแน่เราจะตามสีน้ำตาลไปใช่ไหมพี่ใหม่
ใช่ เราจะตามสีน้ำตาล เราจะตามดูว่ามันจะไปฆ่าตัวไหน
ฮะแน่ยืนนิ่งๆ
อืม
อืม
เนียนไปอีก มันต้องไปหาสีเหลืองเฮ้ย
เขากำลังเฮ้ยเฮ้ย
มันมุดท่อไปแล้วพี่นัท แต่เราเป็นผีเราไปได้
เฮ้ย เขาแฮกเขาแฮกหรือเปล่าพี่ไม้
เฮ้ย สีน้ำเงินตาย
เฮ้ยเขาแฮก
จริงเหรอ
สีน้ำตาลเป็นแฮก
แฮกเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเราเจอแฮกแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย สีแดงมาเจอศพสีน้ำเงินแล้ว
ดูซิว่ามีใครว่าอะไรบ้างสีน้ำตาลแฮกอะ สีดำบอกที่ไหนเพราะเขาเดินทะลุเขาเดินทะลุกำแพงพี่ไม้เขาไม่ได้มุดท่อเมื่อกี้
อืม สีน้ำตาล
พิงค์สีขาวบอกพิงค์
โอ้ยสีขาว
สี
ไม่มีใครโหวตสีน้ำตาลเลยอ่ะ
สีชมพูบอกอะไร ทำไมต้องมาโบยฉันสีแดงบอกบลู
เนี่ยสีชมพูยังบอกว่าแบบตัวเองกับสีขาวแบบอยู่อีกห้องเลย
ใช่เนียนไว้ ใช่อยู่ใน navigation
เนี่ยไอตัวน้ำตาลมาเนียนตลอด
สีน้ำตาลเนียนเลยเราบอกใครไม่ได้อะทำไงดีคันไม้คันมือเองเลย
เราเป็นผีอ่ะ
อืมตายคนแรกด้วย <laughs> น้ำตาลแก้ตัวใหญ่เลย
อือหือ
น้ำตาลแก้ตัวใหญ่เลย
แต่น้ำตาลไม่โหวตใครเลยนะ
ใช่น้ำตาลโหวตแล้วน้ำตาลโหวตแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โหวตแล้วครับตอนนี้เหลือสีแดง
น้ำตาลโหวตส้มเราชนะเหรอ
ใช่น้ำตาลหลุดไปอะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าน้องๆคนไหนชอบใจนะอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ไมค์พี่นัทด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบาย
Mind&Nat.